5 ความผิดพลาดทางการเงินที่ถ้าคุณหลีกเลี่ยงได้ แล้วคุณจะรวย นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง มีงานวิจัยงานหนึ่งนะครับ ที่ถามคนอเมริกันว่าเขาเสียเงินไปกับอะไรมากที่สุด คุณรู้ไหมครับว่าคำตอบคืออะไรคำตอบก็คือพวกเขาเสียเงินไปกับการหาความสนุกสนานในชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะฮะเพราะว่าคนเราเนี่ยจะต้องหาความสุขความสนุกให้กับชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ แต่ที่ไม่ถูกก็คือการใช้เงินไปกับสิ่งนี้มากเกินไป จนไปกระทบกับเรื่องอื่นๆในชีวิต และทำให้ต้องมานั่งเสียใจทีหลังเมื่อมีปัญหาทางการเงิน ปัญหาการเงินที่น่ากลัวก็คือการเอาเงินในอนาคตมาใช้ นั่นคือการสร้างหนี้นั่นเอง เมื่อคนคนหนึ่งใช้จ่ายเกินตัวเพื่อความบันเทิง หรือว่าซื้อของที่อยากได้ แต่ไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องมีนี่เป็นความผิดพลาดทางการเงินแบบคลาสสิกนะฮะที่คนส่วนใหญ่เคยทำรวมถึงตัวผมในอดีตด้วย แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ได้ล่ะ หรือว่าทำตรงกันข้ามกับพฤติกรรมข้างต้นนะฮะอะไรจะเกิดขึ้น แน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลเลยให้กับชีวิตของเรานะฮะเลยทีเดียว นั่นคือตัวอย่างพื้นๆนะฮะที่เห็นได้ง่ายมาก เพราะมันเกิดขึ้นกับคนเกือบทุกคน อย่างไรก็ตามยังมีความผิดพลาดทางการเงินอื่นๆอีก ที่เราส่วนใหญ่มองข้าม หรือว่าพูดง่ายๆว่าเราไม่หลีกเลี่ยงมัน จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ ความผิดพลาดบางอย่างเนี่ยอาจดูเล็กน้อยนะฮะแต่ถ้าหากเกิดขึ้น แล้วมันจะส่งผลกระทบอย่างมากเลย และต่อไปนี้นะครับก็คือ 5 ความผิดพลาดทางการเงิน ที่ถ้าหากคุณหลีกเลี่ยงได้ คุณจะรวยอย่างแน่นอน มาเริ่มที่ข้อผิดพลาดที่คุณต้องหลีกเลี่ยงข้อที่1ครับ นั่นคือการไม่มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน หากคุณไม่ยอมเสียเวลาไปกับการนั่งตั้งเป้าหมายทางการเงิน และวางแผนการเงิน ผลที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะใช้จ่ายเงินของคุณอย่างไม่มีเป้าหมาย และไม่มีแผน พูดง่ายๆ คุณจะใช้เงินของคุณอย่างมั่วๆ ตามใจอยากอะไรประมาณนั้น ดังนั้นคุณต้องถามตนเองว่าเป้าหมายทางการเงิน ตอนนี้ผลลัพธ์ของมันอยู่ห่างไกลจากเป้าหมายมากน้อยแค่ไหน เมื่อคุณรู้ว่าคุณอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนจากเป้าหมาย คุณก็จะมี road map นะฮะที่ชัดเจนว่าคุณจะเดินหน้าอย่างไรสำหรับเป้าหมายทางการเงินแบบง่ายๆนะฮะแบบชาวบ้านเลย มีด้วยกัน 4 ระยะครับ ระยะที่ 1 เดือนชนเดือนนะฮะที่ทุกสิ้นเดือนเนี่ยต้องนั่งกุมขมับนวดขมับเลยนะฮะระยะที่ 2 มีเงินสำรองนะฮะอย่างน้อย 1 เดือน ระยะที่ 3 ครับมีเงินสำรองและเงินฉุกเฉินอย่างน้อย 6 เดือน คือก็มีเวลาให้สร้างทางเลือกใหม่แบบไม่ บีบคั้นตัวเองมากนักนะฮะถ้าหากไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลย และระยะที่4นะฮะระยะนี้คือสุดยอดปรารถนานะครับคือมีอิสรภาพทางการเงินนะฮะคุณมีเงินมากพอที่จะใช้ชีวิตแบบสบายๆจนถึงวันที่คุณลาโลกนี้ไปเมื่อคุณรู้ว่าคุณอยู่ในช่วงไหนนะคุณก็จะสามารถวางแผนคร่าวๆได้ว่าคุณจะก้าวไปสู่ระยะที่สูงขึ้นได้อย่างไรนี่หมายความว่าคุณมีเป้าหมายทางการเงินและมีแนวทางในการใช้เงินที่จะทำให้คุณรวยและมั่งคั่งขึ้นได้ต่างจากก่อนหน้านี้ที่ไม่มีเป้าหมายและไม่มีแนวทางการใช้จ่ายเงิน ข้อผิดพลาดที่คุณต้องหลีกเลี่ยงข้อที่2นั่นคือไม่มีเงินฉุกเฉินหรือว่าไม่มีเงินสำรองในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเช่นโควิดและสถานการณ์เศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยสอนให้เรารู้ว่าไม่มีแหล่งรายได้ที่มั่นคงนะฮะหลายคนถูกเลิกจ้างถึงแม้ว่าตอนนี้ที่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มกลับสู่ภาวะปกติแต่ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจก็กำลังจะเข้าสู่ภาวะถดถอยนะฮะเกิดการเติบโตช้าของทางเศรษฐกิจแต่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับเหตุฉุกเฉินภัยพิบัติโรคระบาดนะฮะสงครามมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะฮะและเมื่อคุณไม่มีเงินสดสำรองไว้การกู้หนี้ยืมสินก็จะเกิดขึ้นแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเรานึกจะทำนะฮะเรานึกจะสร้างแล้วมันจะมีเงินขึ้นมาเลยทันทีนะฮะมันไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นหรอกแต่มันต้องทำให้เป็นนิสัยและเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยครับ ข้อผิดพลาดที่คุณต้องหลีกเลี่ยงข้อที่3นั่นคือการพึ่งพาแหล่งรายได้เพียงแหล่งเดียวเรื่องนี้นะฮะใครๆก็รู้แต่สาระสำคัญที่ผมต้องการบอกคุณก็คือชีวิตต้องมีทางเลือกเสมอครับอย่างน้อย2ทางเลือกชีวิตที่มีทางเลือกจะทำให้เรามีอิสระหากคุณมีแหล่งรายได้เพียงแหล่งเดียวนะฮะเช่นแต่คุณเป็นมนุษย์เงินเดือนการใช้ชีวิตก็ต้องกลัวนายจ้างถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณก็ต้องกลัวลูกค้าคุณรู้ว่ารายได้ของคุณนั้นเปราะบางนะฮะเมื่อคุณรู้สึกกลัวคุณก็จะยอมรับทุกอย่างและบางครั้งก็อาจจะถูกคนอื่นดูถูกก็เป็นได้นะครับแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะฮะคุณสามารถสร้างแหล่งรายได้ได้อย่างน้อย2แหล่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะฮะแต่ต้องใช้เวลานะครับอย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อคุณมีตัวเลือกมากขึ้นคุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นและสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ข้อผิดพลาดที่คุณต้องหลีกเลี่ยงข้อที่4นั่นคือการซื้อรถที่คุณไม่ต้องการนะฮะผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถนะฮะมาเล่าให้ฟังนะฮะคือเพื่อนผมเนี่ยอยากซื้อ BMW ครับแต่มีเงินไม่พอแต่เขาก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะซื้อให้ได้จนกระทั่งเขารู้ตัวว่ามันไม่ใช่รถที่เขาต้องการครับเหตุผลหลักที่เขาต้องการ BMW ก็เพื่อสร้างความประทับใจ ให้คนอื่นเขาคิดว่ามันจะทำให้เขาดูดีขึ้นหากเขาขับรถ BMW ในทางตรงกันข้ามนะครับหากเราต้องการใช้รถจริงๆนะฮะก็ซื้อเลยนะครับแต่ต้องสามารถจ่ายเป็นเงินสดได้เท่านั้นโดยไม่ต้องพึ่งเงินกู้หรือว่าเงินฉุกเฉินที่เราเก็บไว้แต่หากจำเป็นต้องกู้เงินก็ซื้อรถที่ควรซื้อที่มันตอบสนองต่อความต้องการของเรามากที่สุดนะไม่ใช่ซื้อเพราะความอยากสาระสำคัญของข้อหลีกเลี่ยงข้อนี้นะฮะผมไม่ได้ Focus ที่การซื้อรถนะฮะแต่ว่าเป็นการอุปมาอุปไมยว่าเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจำเป็นจริงๆครับไม่ควรนำอัตตาหรือว่าแรงกระตุ้นที่จะทำให้คนอื่นพอใจเนี่ยมาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจครับ และข้อผิดพลาดที่คุณต้องหลีกเลี่ยงข้อที่5นะฮะนั่นคือไม่ลงทุนเมื่อสามารถทำได้การที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงทั้ง4ข้อที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยนั่นหมายถึงคุณตกอยู่ในสภาพทำงานให้กับเงินครับแต่ไม่ได้ให้เงินทำงานให้กับคุณนั่นคือคุณจะไม่สามารถใช้การลงทุนเป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งได้การลงทุนหรือการใช้เงินทำงานให้เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนะฮะคุณพร้อมแค่ไหนก็ทำแค่นั้นแต่เมื่อคุณทำต่อเนื่องมันจะเกิดพลังแห่งการทบต้นนะฮะหรือว่าที่เรียกว่า compound effect ซึ่งจะทำให้เงินเล็กๆที่คุณลงทุนเนี่ยแต่ว่าคุณทำเป็นนิสัยนะฮะกลายเป็นเงินก้อนโตได้เมื่อเวลาผ่านไปแล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณพร้อมที่จะลงทุนเมื่อใดก็ให้คุณย้อนกลับไปดู4ระยะการตั้งเป้าหมายทางการเงินนะฮะที่ผมพูดไว้ในความผิดพลาดที่คุณต้องหลีกเลี่ยงข้อที่1ครับ ที่กล่าวไปทั้งหมดนะฮะก็คือ5ความผิดพลาดทางการเงินที่ถ้าหากคุณหลีกเลี่ยงได้นะฮะคุณก็จะรวยครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยคุณก็อาจรู้อยู่แล้วครับแต่อาจจะหลงลืมไปนะฮะผมก็แค่มาทำหน้าที่เตือนความจำนะฮะส่วนท่านที่ยังไม่รู้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้รับรู้นะฮะข้อมูลที่มีประโยชน์และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตได้เอาละครับ Podcast นี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกท่านนะครับก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตามที่ท่านตั้งเป้าหมายสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ใน Podcast ต่อไปครับนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง